สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี FC ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกท่านเลยนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 5 นะคะสำหรับที่แอดลงคลิปให้นะคะ จะเป็นเด่นบนทั้งหมดเลยนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเด่นบนนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ เดินต่อเนื่องนะคะ เป็นสูตรที่งวดก่อนนะคะ ที่เดินดีนะคะ ก็จะนำมาฝากวันนี้ 3 สูตรเลยนะคะ ก็จะเป็นสูตร Double A สูตรมัดใจ 1 แล้วก็สูตรมัดใจ2นะคะที่แอดจะฝากวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากคำเตือนกับทุกคนนิดนึงนะคะคำเตือนค่ะสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ สูตรนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเพราะแอดคำนวณจากตัวเลขย้อนหลังนะคะ ได้มายังไงแอดก็นำมาฝากทุกคนแบบนั้น ถ้าทุกคนชอบก็ค่อยตามแอดนะคะEP ที่ 5 นี้นะคะ ทุกคนดูสูตรแรกก่อนเนาะสูตรแรกก็จะเป็นสูตร Double A ทุกคนดูสถิติ อันนี้ตั้งแต่ 17 มกราคม 65 นะคะทุกคนดู อันนี้คือผิด1งวดในงวดวันที่ 1 เมษายนนะคะที่ออก 618 นะทุกคน หลุด1รอบนะคะ ก็รอบที่ 2 รอบที่ 3รอบที่ 4 อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะหลุดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าไม่ได้หลุดซ้อนกันนะคะมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะคะ ปีหนึ่งหลุด4รอบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาหน้านี้นะคะ นี่งวดที่ผ่านมานะคะ ออกผลออก652 652นะคะทุกคน 652 คำนวณได้ 257 ก็มาที่ 5 แล้วก็ 2 ในตำแหน่งของหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะคะ 10 บนแล้วก็หน่วยบนนะคะ 10 บนแล้วก็หน่วยบนนะคะนี่ นะคะ สูตร Double A นี้เดี๋ยวเราจะตามต่อนะคะ เดี๋ยวแอดจะทำคำนวณให้เลยนะคะ 16 มีนาคม 66 นะแอดขอคำนวณให้เลยนะคะ ไม่ต้องย้อนนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นสถิตินะคะ เมื่อกี้ต่อเพราะว่าเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเนาะเราใช้หลักนะคะ คือร้อยบน 2 ครั้งนะคะ บวก 10 บน ร้อยบนก็คือเลข 6 นะคะ 2 ครั้ง 10 บนคือเลข 5 นะคะ ยกลงมาเลยนะคะ บวก 3 คงที่นะคะ ตามสูตรบวกกันนะคะ6บวก6ได้ 12 12บวก5ได้ 17 17บวก3ได้ 20 นะคะ20 เราจะตัดเลขหน้าทิ้งนะคะ คือเลข 2 เราจะใช้แค่เลข 0 เอา 0 ตั้งนะคะ0บวก3ได้ 3 3บวก2ได้ 5 เพราะฉะนั้นสูตร Double A ของเรานะคะทุกคนคือ 0 3 5สูตร Double A คือ035นะทุกคน มาได้ เด่นบนก็คือมาได้ทั้งหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะแต่เน้นไปที่10แล้วก็หน่วยนะคะเพราะที่ผ่านมาสถิตินะคะ ก็10หน่วยบ่อยนะคะ10หน่วยบ่อยก็มีงวดนี้ที่เข้าหลักร้อยเนาะเนี่ยก็เน้นไปที่10หน่วยนะคะทุกคนค่ะเน้นไปที่10หน่วยนะคะ ก็แอดก็ชอบทุกตัวเลยนะคะยังตัดสินใจไม่ได้ระวังมา2ตัวได้นะมา2ตัวบ่อยเหมือนกัน สำหรับสูตรนี้2ตัวมาบ่อยมากนะคะ ระวังอาจจะมา2ตัวได้นะคะคืออาจจะเป็น03 05หรือว่า35นะคะระวังไว้ด้วยนะคะ มาได้2ตัวเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีเลยนะคะต่อไปนะคะเรามาดูที่ มัดใจ1สูตรมัดใจ1นะคะใช้รอยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะแล้วก็บวกกันนะคะแล้วก็คูณ2นะคะคูณไป2นะคะก็ได้ตัวไหนบวกเพิ่มทีละ1แต้มนะคะก็จะได้3ตัวนะคะดูสถิตินะคะทุกคนค่ะ เข้า2ตัวบ้าง1ตัวบ้างนะคะนี่ก็หลุดประมาณนี้นะคะหลุดแต่ยังเดินต่อนะคะงวดวันที่1มีนาคม1มีนาคมออก652มาที่6อันนี้แต่นี่เข้าในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะทุกคนในตำแหน่งของหลักร้อย ร้อยบนมา4งวดและ งวดนี้จะเป็นงวดที่5หรือเปล่า เข้าร้อยบนบ่อยมากนะสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวลองดูนะคะแล้วก็เข้าด้านหน้าใน2ตัวหน้า มาดูกันนะคะ ใช้หลักร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข7นะคะ บวกกับเลข8ก็คือหน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข8นะคะทุกคนนำมาบวกกันแล้วก็คูณ2นะคะ ก็จะเป็น15คูณ2ก็เป็น30นะคะ ทุกคนลองไปดูนะรอยท้ายครั้งที่1ดูตาม ผล เขาเรียกว่าผลไลฟ์สดอะทุกคนไปดูนะคะผลตามนั้นเลยนะคะต่อมานะคะเอาแค่เลข0นะคะมาตั้ง0บวกเพิ่ม1ได้1 1บวก1ได้2สูตรนี้จะได้0 1 2 110หน่วยนะคะทุกคน110หน่วย0 1 2เดี๋ยวเราจะมาเขียนดูนะคะทั้ง3สูตรว่า3สูตรนี้มีโอกาสมาได้ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาทำทีหลังนะคะมาดูมัดใจ2นะคะตรง ดินสออย่าเพิ่งไปดูนะคะแอดเพิ่งคำนวณไปนะคะ มัดใจ2นะคะเราจะใช้หลัก10ล่างนะคะทุกคน นี่10ล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่1นะคะ10ล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่1นะก็บวกกันได้ตัวไหนบวกเพิ่มที่1แต้มดูสถิตินะคะหลุด1 2 3 4 5อันนี้แอดนึกว่าจะไม่กลับมาเข้าแล้วนะแต่แอดยังคำนวณไว้อยู่นะคะก็กลับมานะคะมานี่งวดที่ผ่านมา652ทุกคน652ก็มาที่2นะคะ มาที่2ก็เดินดีมาต่อเนื่อง2งวดแล้วอันนี้คือเดินจริงนะคะแอดใช้มานานนะคะเอามาดู ของงวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะ10ล่างก็คือ5เนาะหน่วยหน้าครั้งที่1คือ7บวกกันได้12ก็จะได้2 3 4แบบนี้นะคะ2 3 4อ่ะก็มาใน10หน่วยได้เหมือนกันเดี๋ยวแอดจะ เขียนประกบดูนะคะ กระดาษอยู่ไหนนะ มาทั้ง3สูตรเลยเนาะ EP ที่5นะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่5งวดที่16 3 6 6เป็น เด่นบนนะคะใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแอดเนาะแอดลงให้นี่แบบแต่ละคลิปนี่มีโอกาสมาสูงมากๆเลยนะคะงวดก่อนแตก3ตัวด้วยนะ2ตัวบนด้วยถ้า2ตัวล่างไม่มาเบิ้ลมีโอกาสแตกด้วยนะคะในกลุ่มคือปังมากนะคะใครอยากจะเข้ากลุ่มแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างสมัครเข้าไปได้เลยนะคะใกล้วันหวยออกแล้วตอนนี้แอดส่งเลข ติดมือให้แล้วนะคะก็คือให้ซื้อก่อนที่จะอั้นนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวใบสรุปแอดจะส่งให้ทีหลังนะคะ ก็ตามนี้นะคะ สูตรแรกนะคะจะเป็นสูตร Double A สูตร Double A ได้0 3 5นะคะ0 3 5สูตรมัดใจได้0 1 2มัดใจ1 0 1 2มัดใจ2มัดใจ2ได้2 3 4 3สูตรนี้นะคะทุกคน ชนกัน2สูตรนะคะก็จะมี0มี2แล้วก็มี3รองก็จะมี5 1แล้วก็4เดี๋ยวเราลองทำย้อนสัก งวด2งวดนะคะทุกคนเราจะได้ดูว่าแนวทางมันเป็นแบบไหนถ้าเราไม่ทำย้อนดูเราจะงงเลยนะคะว่าควรจะเล่นตัวไหนแบบไหนดีนะคะอันนี้ขอ ย้อนหลังนะคะ อันนี้เป็นย้อนหลังเนาะ Double A ย้อนหลังสัก3งวดแล้วกันนะคะตั้งแต่1เอา1กพ66แล้วกัน อันนี้คือ AA อันนี้ AA เขียนอย่างนี้ AA แล้วก็ มัดใจ1มัดใจ2เอาออกนะ4 7 9 2 5 7อันนี้คือ16กพ66 1มีค66 2 5 7เหมือนกันมัดใจได้4 5 6 4 5 6 6 7 8มัดใจ2 7 8 9มัดใจ2อันนี้หลุดนะเนี่ย0 1 2 2 3 4อันนี้ระวังนะคะแอดคิดว่ามัดใจ1นี่นะระวังไปร้อยนะ คิดว่าไปร้อยนะเพราะว่าไปร้อยบ่อยมากแอดคิดว่าน่าจะไปร้อยนะ7 6 8มีโอกาสไปร้อยสูงมากนะคะ มาดูนะคะอันนี้คือชนกัน4 4 4 7 4 7 9นะชนกันก็4 7 9 4 4 7 9 5 6ไม่ชนลงที่5 6 8นะคะผลออกวันที่1กุมภา411เขียนตรงไหนละทีนี้ ออก411บนออก411นะคะทุกคนนี่4 4แต่มาในหลักร้อยนะ มาในหลักร้อย นี่4อันนี้หลุดไปนะคะต่อมา2 2มี2สูตร5มี2สูตร7ไม่มี4 5 6ชนกันที่2กับ5 2กับ5รองที่1สูตรที่ชนกันก็จะมี7 4 6 0 1นะคะผลออก4 1 7 4 1 7ตัวชน2สูตรไม่มาแต่มา3ตัวเลยนะคะสำหรับ ตัวชนรองตรงนี้นะมา3ตัวเลยนะ นี่ ต่อมานะคะ เนี่ย2 2 5 7 6 7 8ชนแค่2ตัวคือ2กับ7 2กับ7 5มี1สูตร6มี1สูตร8มี1สูตร3กับ4ก็มี1สูตรนะคะผลออกงวดที่ผ่านมา6 5 2นี่2มาตรงนี้6 5 6 5นี่ก็เข้าข้างหลังเนาะอันนี้ก็เด่นๆก็มา2นะคะแต่เข้าทั้ง3ตัวเลยนะคะ นี่ อันนี้คือเด่นมานะดูงวดนี้มา3ตัวแบบนี้แอดคิดว่าน่าจะมีติดนะคะ นี่น่าจะมีติด หรือไม่งั้นใน6ชุดนี้อาจจะติด3ตัวนะคะทุกคน2ตัว3ตัว 6 7 8มัดใจ1อันนี้ ระวังร้อย ไปร้อยนะเพราะว่าเนี่ยมันไปร้อยบ่อยนะสำหรับมัดใจ1ถ้าระวังไปร้อยก็มี02ก็เหลือ3 3นี่สวยนะเนี่ยถ้า3จริงๆนะทุกคนถ้า3เนี่ยก็สวยเลยนะ03อะไรอะ03 03 13เป็นคู่โต๊ดเหรอ เป็นคู่โต๊ดได้นะทุกคนเลือกเลยนะในนี้อาจจะจับประกบกันได้ด้วยซ้ำนะ3 3 5เหรอ นี่ทุกคนเดี๋ยวทำเป็นคู่โต๊ดนิดนึงนะมันชอบมาหลักร้อยไหมเนี่ย ชอบมาหลักร้อย ชน3ตัวแบบนี้แอดคิดว่าน่าจะมาติด1ตัวเอาแบบนี้ก่อนนะ 0x x 0 2 x x 2 3 x x 3นะคะอันนี้ก็คือเป็นหลัก10ไปก่อนนะ อันนี้เป็นหลัก10ไปก่อนแต่ถ้าเราจะจับเป็นคู่โต๊ดนะคิดว่าอันนี้ถ้าเป็นร้อยได้นะ เดี๋ยวลองประกบ3ตัวก่อนนะ0 2 3 0 2 5 0 2 1 0 2 4 2 3 5 2 3 1 2 3 4 2 5 1 2 5 4 2 1 4 3 5 1 3 5 4 3 1 4 5 1 4นี่นะ มีโอกาสมาได้ 5 7 6 6 9 0 8 9 7นี่นะมีโอกาสมา3ตัวถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสมาได้3ตัวเลยนะ ก็ถ้าสมมติ0 1 2เป็นร้อย มีโอกาสที่จะเป็น0 0 3 x 1 3 x 2 3 x นะทุกคน0 0 3ก็มีอันไหนบ้างอ่ะ03นี่03 03 31 ที่มี31นี่31 23อันนี้23 23นี่ทุกคน อันนี้คือถ้ามันเป็นเหมือน รอบนี้เนาะ ถ้ามันมาเป็นหลักร้อยอีกอันนี้คือคาดคะเนไว้นะอันนี้ทุกคนก็มาดูตัวชนเลยนะเด่นๆนี่คือจับตัวชนเลยนะเอาไปเป็น10หน่วยหลักร้อยได้นะคะชอบตัวไหนจัดเลือกตัวนั้นแต่ถ้าสมมติมั่นใจ1มันมาเป็นหลักร้อยอีกละมันติดหลักร้อยอีกนะคะก็จะเด่นแค่3นะคะเด่น3แล้วจับเป็นคู่โต๊ดแบบนี้นะคะมีโอกาสมาได้ก็ประมาณนี้เลยนะคะหรือว่าจะเป็น0 3 2นะ0 3 3 0 3 4 0 3 5 0 3 6 0 3 7 1 3 1 3 1นะคะ1 3 2 1 3 3 1 3 4 1 3 5 1 3 6นะคะ แล้วก็2 3 0 2 3 1 2 3 2 2 3 3 2 3 4 2 3 5 2 3 5นะคะทุกคนนี่ อันนี้ถ้า3มันมีโอกาสมานะถ้าทุกคนชอบ3ก็ตามนี้นะคะแต่ถ้าใครที่ชอบ2ก็เลือก2ชอบ0ก็เลือก0นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสมาได้นะคะ เดี๋ยวจะลองตัดให้ดู อีกที ตัดให้ดูอีกทีเล่มไหนล่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วอะกระดาษ มันได้หมดทุกตัวเลยนะทุกคน ไอ้พวกนี้ได้หมดเลย มีโอกาสมาได้หมดเลยแต่ว่าอันที่3นี่0 3 3 1 3 2อันนี้มายากนะอันนี้ที่เขียน2 3 4มายาก2 3 5ก็มีประมาณนี้นะอันนี้คือ3นะคะ ก็ถ้าใครชอบตัวไหนก็ไปจัดอันนี้เป็นคู่โต๊ดนะอันนี้เป็นคู่โต๊ดนะคะทุกคนค่ะ อ้าวปากกาไม่ออกอันนี้เป็นคู่โต๊ดนะคะ นี่คู่โต๊ด ก็เลือกได้แต่ว่าในกลุ่มแอดก็สรุปให้แล้วนะคะทุกคน แอดสรุปไปให้แล้วอันนี้ถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกจัดนะคะถ้าเอาแค่ เนี่ยมันจะเด่น3ตรงที่ว่าสูตรถ้าเราไม่เอา มัดใจ1นะคะก็ double A กับมัดใจ2ชนกัน2สูตร นี่นะคะชนกัน2สูตรก็จะชนกันแค่3ตัวเดียวรองที่0 5 2 4มันก็จะเด่นแค่3ตัวเดียวนะคะ ก็3ก็เป็นตัวเด่นเลยนะคะ ส่วนตัวแอดนะแอดคิดว่า มันมีโอกาสที่6ตัวนี้จะมาใน2ตัวบนเลยนะ หรือว่าจะเป็น0 3 5 3มาได้นะ อ่ะเนี่ยประมาณนี้ทุกคนเลือกดูนะ0 3 5 3 0 3 5 3พิจารณาดูนะคะ เพราะว่าถ้ามันชนแล้วมันมีโอกาสมาสูงมากนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาชนมันก็คือมานะคะทุกคนยิ่ง2สูตรนี้จับชนกันนะคะมัดA เนี่ย double A กับมัดใจ2ชนกันที่7กับ9 7กับ9อันนี้มันผิดเนาะ2อันนี้ชน2แต่ชน2ไม่มาเนาะตัวชนไม่มาแต่มาในคู่ประกบ1 7ถ้าชนไม่มาจับประกบนะคะทุกคน อันนี้ชน2อ่ะเดี๋ยวแอดทำให้แบบนี้ดีกว่าอีกอันนึงกันไว้2สูตรนี้ชนกันที่3ถ้า3ไม่มาก็จะเป็น0 2 0 4 5 2 5 4แอดชอบตัวนี้นะคะทุกคน เลือกนะคะใครชอบ3ก็จัด3ไม่ชอบ3เป็นตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยทุกคนเอา6ตัวนี้วิน2ตัวบนได้นะจับวิน2ตัวเลยแอดคิดว่าน่าจะไม่พลาดหรอกมันไม่ได้เบิ้ลมาเนาะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะรีบเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแอดเริ่มทยอยส่งให้แล้วนะคะ นี่ เข้า กลุ่มสมัครเป็น VIP นะคะถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มให้แอดคัดให้ก็ ทำตามกติกานะคะเดี๋ยวเราในกลุ่มนะคะทุกคน ก็จะมีกลุ่มรองด้วยนะคะจะเป็นกลุ่มน้องน้อยน้องลาวทุกวันเลยนะคะแตกบ่อยมากนะคะ นี่ อันนี้ของงวดก่อนนะคะ นี่ของงวดก่อนนะคะก็คือ3ตัวแตกนะสำหรับเลขวิน5 6 2 6 5 2นะคะ สำหรับเลขวินของเรา55ก็ทั้ง ออมแล้วก็ ขนมไทยเลยนะคะนี่เลขวิ่งรูดไม่ค่อยพลาดนะคะนี่ แบตแอดก็จะหมดนะคะทุกคน นี่3ตัวนะคะ เจาะพลาดไปนะนี่คือ2ตัวบนนะคะนี่ก็เข้า2ตัวบนนะคะอันนี้คือเป็นชุดรวมบนนะคะบนอย่างเดียวนะคะก็เข้า25ล่างอย่างเดียวนะคะแต่ว่าวิ่งลูดเนี่ยให้ทุกคนดูวิ่งลูดเป็นหลักก็ได้นะคะนี่ก็55นะคะมันมา55ถ้าใครอยากเล่นเบิ้ลก็เอาวิ่งลูดไปเล่นเบิ้ลนะคะ อันนี้แอดฟันไปที่45นะคะในชุดคัดนะคะแต่ว่ามา55นะคะเพราะว่ามาเบิ้ลแอดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าใครอยากเล่นเบิ้ลก็คือเอาเลขวิ่งไปเบิ้ลนะคะ เนี่ย งวดก่อนหน้านี้ก็เจาะ8071นะคะนี่95ไปออมสินไปธกสมาได้หมดนะคะนี่3ตัว นี่17ก็เข้าสำหรับใบบน นะคะ นี่ล่าง80ก็เข้านะคะงวดก่อนนี่แรงไหลมานะคะนี่นะคะแอดไลน์ไปได้นะคะทุกคนค่ะใครอยากได้สูตรหวยยี่กี่นะคะที่เหลืออยู่นะคะทุกคนก็ทักไปได้นะคะ มีคนขอทำเพิ่มเดี๋ยวแอดก็จะทำเพิ่มด้วยถ้าใครอยากได้ก็แอดไลน์ไปนะคะบอกว่าสนใจ สมุดรวมสูตรยี่นะคะหวยยี่นะคะก็คือมีไม่มากนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ